อุ้ยอุ้ย ใช้ทั้งเทอมยังไม่หมดเลยมั้ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bowty Story นะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวกล่องสุ่มเครื่องดินสอที่เพิ่งสั่งมาจากจีนเดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่าค่ะ อึ๊บ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย ได้แล้ว
แล้วแค่นั้นก็เห็นแล้วหยิบออกมาทีละอันเลย
อุ้ย สวยมาก เฮ้ย
รู้ไหมทำไมถึงเรียกว่ากล่องสุ่ม
เพราะอะไรฮะ
จริงๆมันไม่ได้สุ่มนะ
ติ๊กกัน
มาม้าเป็นคนเลือกมาให้
ใช่
แล้วให้หนูเป็นคนแกะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันได้อะไรมาใช่ไหมเอามาดูว่า
<laughs> ใช่ เฮ้ยอันนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นที่หนีบ เข็มขัด
อ่ะลองหนีบใส่กระเป๋าเสื้อตัวเองค่ะ โอเคแค่นั้นแหละเอาเอาน้องไว้อย่างนั้นแหละ ใส่
อันต่อ
เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็ดตัวดำๆโอเคเอาละ
แบดแบด มาต่อไปอันนี้จะเป็นดินสอกดลาย My Melody นะคะนี่
เอายกขึ้นสูงเลย โอ้ น่ารักแล้วมีอะไรบ้าง
คือ มีไส้ดินสอ เอช บี ละ ศูนย์จุดห้า
ก็คือมีไส้ดินสอกับดินสอโอเค
ใช่ไส้ดินสอกับดินสอ
เอาวางไว้ที่ตักตัวเองเลย
อันต่อไปอุ้ยอันนี้เป็นสีเขียว
เป็นแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันเดียวแบบคล้ายๆกันเลยแค่คนละสีแล้วคนละลาย ไปอันต่อไป อู้อันนี้เป็นถุงใหญ่มาก ดินสอปากกา
ดินสอและปากกา
เฮ้ย
ไม่เตะรองเท้าปาร์ตี้ไม่ให้มาหน่อยข้างหนึ่ง โอเค
อุ้ยสีม่วงสวยอ่ะ
ของมาจะหัวทิ่ม
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเป็นไงสะใจไหมคะ
ใช้ทั้งเทอมยังไม่หมดเลยมั้ง
สะใจเลยไหมคะ
ยังอยู่
นี่แหละ
และ
คืออะไรนั่นคืออะไร
แต่ดินสอ แต่ดินสอ
คืออะไร เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ
ปากกาเจลค่ะ
เดี๋ยวเอาอันนั้นก่อนเดี๋ยวเอาอันอยู่ในมือก่อนเดี๋ยวอันนี้ในมือนั้น
มีอีกมีอีก
ยังมีอีกเหรอ
น่าจะยัง
อะไร
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เรียง
หมดแล้วคืออะไรคะ
อันนี้ปากกาอันนี้ก็จะเป็นไส้ดินสอนะคะ ใช้ทั้งเทอมก็ไม่หมด
หมดใช่ทั้งเทอมก็ไม่หมดใช่ป่ะหมดไหม
ไม่หมด
น่ารักไหม
เยอะมากอุ้ยมีลายอนิเมะด้วย
น่ารักไหม
น่ารักมากเลย
ไปไปต่อ
ยังมี
จบกับหมดแล้วนะกับมหากาพย์ไส้ดินสอ
มหากาพย์ไส้ดินสอ โอ้โห มา ใช้ได้ทั้งเทอมเลย นี่นี่เอาอันนี้ก่อน
อ่ะอันไหน
น้อง
น้อง น้องม่วง
น้องม่วง
น้องน่ารัก
ผมเทสดีนะคะ
น้องตาเหลือกมากเลย
ใช่ น้องตกใจผมยาวเกินต้าน กด เอ้ย น้องน่ารักมากเลยอะ แต่ มีสองอัน อีกอันนึงก็อันเดียวกันเลย
อ้าวทำไมมันเป็นสีม่วงเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
จริงๆหมอมาสุ่มสีมานะเขาให้มาแต่สีม่วง
นี่ อุ้ย
เอาแยกออกนะอันไหนที่เรา
ปากกาเยอะมาก
อันไหนที่เราถ่ายแล้วเราแยกออก
โอ้ นี่วางไว้วางไว้ใต้เก้าอี้
คือ อันนี้มันมีถุงอยู่ข้างๆอ่ะมันมีถุงอยู่ข้างๆ
นี่อันนี้ก็จะเป็นปากกา อันนี้น่าจะอ่านี่ อันนี้ที่สองกดค่ะ นี่
ไหนให้ดูลายก็พอแล้วค่ะ
นี่ลายลายลายอะไรสักอย่าง
เพราะว่าถ้าให้ถ้าให้หนูไล่ทีละอันน่ะน่าจะแบบยาวมากคลิปนี้
อันนี้ก็ อ่ะ อันนี้ปากกา
ปากกาลายอนิเมะ
ใช่ค่ะ ชึบ อ่ะมัน อ้าว อันนี้ปากกาซ้ำมันสามอันเลยอ่ะ
ซ้ำหมดเลยเหรอ
ใช่ อุ๊ย นี่ อันนี้ปากกาอันเดียวกันแต่คนละลาย
ไหนเอามาใกล้ๆสิเอามาข้างหน้าสิ อืมน่ารักดี
น่ารักมากเลย แท่งตะมุตะมิ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้ เดี๋ยวจะมีอันสุดท้ายเป็นอันที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น
จริงเหรอ
จริง ดินสอสีดำ เอ้ย
แกเอ้ย ก็คือกระเป๋าใส่ดินสอ
เออก็ใช่กระเป๋าใส่ดินสอเขาบอกว่าข้างในนี้จะมีช่องเยอะมาก เราก็จะมาดูว่าจะเยอะเหมือนที่เขารีวิวไหม
เอาถุงมาให้ไหม
หืมกระเป๋าดูใหญ่อยู่ อุ้ย
สีถูกใจไหมคะเอาไว้เอาไว้ข้างหน้าเตียงหน่อย
สีทุกเจม สีทุกเจมมาก มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ
จริงเหรอ
มันก็ มีช่องอยู่หลายช่อง เฮ้ย นี่ซิปแตกปะเนี่ย
ไม่แต่
นี่อันนี้ก็จะเป็นตะข่าย เอาไว้น่าจะเอาไว้ใส่ดินสอ อันนี้ก็เอาไว้ใส่สี มันมีสองช่อง แค่นั้นนะคะ อ่ะ อันต่อ
ไอ้นี่อีกแล้ว
อัน อันเดิม อืม อันนี้ข้ามเลย นี่ อืม อืม ดังลบ
ยังลบน้องอนิเมะ
ของจีน โอเค อันต่อไปเลยค่ะ เอ๊ะ เอ้ย อันที่บีบคลายเครียด
ไหนเอาลองแกะ
ทาบะสกุชชี่
หนูลองบีบแกะแกะบีบเลยก็ได้ค่ะ
นี่ เอ้ย นอน
ไหน ใครยืดได้ด้วยเหรอไหนลองยืดดูสิคะ คลายเครียดได้จริงเหรอคะ
น้อง น้องไป น้องปลาปลาใส่กำแพงจะติดเหนียว น้องน่ารักมาแบบบิดดิ
อ๋อมันก็เหมือน
น้องเหนียวเหนียวด้วย มีกี่อันเนี่ย
เอาไว้คลายเครียดเผื่อเจอครูคณิตศาสตร์
มีอันเดียว
ใช่มาซื้อมาอันเดียวหมดหรือยัง
เฮ้ย นี่
หมดยัง
อันนี้
<laughs> อันนี้มันมีอะไรดีอันนี้น้องมีอะไรดี
<laughs> อุ้ย โอ้ย สิ่งที่น้องดี
หมดแล้วเนาะเอาถุงมาให้มาหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
ถุงมาให้มา
ที่น้องดีก็เพราะว่า ถ้า
มีอะไรตลก
อุ้ย ถ้าตลก อุ้ย โอ้ยตกอีกแล้วโอ้
อ้าวล่วงล่วงล่วง ล่วงหมดแล้ว
ถ้าเราเหลาไปเรื่อยๆ น้องก็จะหัวล้านแล้วน้องก็จะเหลือผมแค่นี้
ลบใช่ไหมลบไปเยอะๆก็จะหัวล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ น้องหัวล้านแล้วน้องก็จะเหลือแต่หัวข้างๆ โอ้ยยุงมันเยอะจังเลย
แมงวัน โอเคหมดหรือยัง
อ่ะ น่าจะหมดเร็วค่ะ
สุดท้ายก็คือมหากาพย์เครื่องเขียน
ใช่
อะไรนะ
อันนี้มาแหวกแนวสุด
เอาไว้คลายเครียดไงเผื่อเจอครูคณิตศาสตร์
โห
อ่ะไปคลิปกันไหนมีหนูชอบอะไรมากที่สุดในนี้ที่
โอเค ชอบอะไรมากที่สุด
อืมหนูชอบอันไหนสุด หนูหยิบขึ้นมา
ชอบอันนี้
ไหนชอบน้องหัวฟูเนี่ยเหรอ อ๋อ ทั้งหมดอะคือราคาแบบ หลักสิบห้าบาทสิบบาทหมดเลยนะคือถูกมาก
หืม หืมอันเนี้ยสิบหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะห้าบาทสิบบาท
อันเนี้ยฮะ
ห้าบาทสิบบาทหมดเลย
ฮะ แล้วเนี่ย
อันนั้นอันนั้นแพงสุดเลย
โอเค
โอเคปิดคลิปกันดีกว่าตกลงหนูชอบอันนั้นสุดเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะชอบ อันนี้ก็ชอบนะ
โอเค
โอ้ยตกอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่า
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้โบตี้ก็มาแค่นี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้โบตี้ด้วยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ
หายใจทางไหนผมพูดเร็วๆ ฮะ
ก็ ก็ ก็หายใจทางจมูกไง
พูดเร็วเกิน